เอาละครับผมสวัสดีครับผมมาพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับวันนี้เราพูดถึงเรื่อง กีวี กีวีนะครับผม หรือ โอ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 ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยใหญ่หน่อย มันต้อง make balance make sure กีวีหรือผลไม้ที่หลายคนรู้จักอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นผลไม้ที่ ไม่ได้เป็นผลไม้ที่ยุ่งยากอะไรเลยสำหรับคนที่เคยกินนะครับผม กีวีนั้นเนี่ยสรรพคุณของมันนะครับผมหรือจะเรียกชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ นะครับกีวีกันเอากีวีกันกีวี fruit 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 กีวีไม่ใช่วีวีนะจ๊ะกีวีเนี่ยนะครับเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Actinidia chinensis เป็นพืชที่มีต้นกำเนิดในประเทศจีนต่อมาเป็นผู้นำไปปลูกในประเทศนิวซีแลนด์มีผู้นำไปปลูกนะครับผมได้ทำการปรับปรุงพันธุ์ใหม่ทำให้กีวีมีรสชาติดีมากยิ่งขึ้นจนกลายเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดและยังได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกีวีตามชื่อของนกกีวีที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเดิมชื่อ Chinese Gooseberry นะครับผม ว้าวเพิ่งจะรู้เนี่ย สำหรับประเทศไทยมีการนำเข้ามาปลูกเมื่อปี 2519 โดยปลูกมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ดอยอ่างขางและดอยขุนวาง โดยกีวีเป็นผลไม้ที่มีลักษณะ รีรูปไข่นะครับมีขนเล็กๆนะครับปกคลุมอยู่ทั่วผลมีเนื้อสีเขียวแต่บางสายพันธุ์จะมีสีเหลืองนะครับรสเปรี้ยวอมหวานชุ่มน้ำเป็นผลไม้ที่เก็บไว้ได้นานถึง2สัปดาห์ถ้าเก็บอย่างเหมาะสมนะในตู้เย็นนะจ๊ะ กีวีจะเป็นผลไม้อันดับต้นๆนะครับของผลไม้ลดความอ้วนอีกด้วยนะจ๊ะเพราะมีไฟเบอร์จำนวนมากที่ทำให้อิ่มเร็วและนานสำหรับผู้ที่มักรับประทานอาหารระหว่างวันเป็นประจำและเป็นเพราะความหิวนั้นกีวีช่วยได้แน่นอนนะครับผม และอดสงสัยไม่ได้ว่าเนื่องจากกีวีเป็นผลไม้ที่รสหวานและแบบนี้รับประทานเข้าไปมากๆจะไม่อ้วนหรอก็ต้องบอกว่าไม่อ้วนแน่นอน กีวีให้พลังงาน 25 กิโลแคลอรี่นะครับผม หรือเท่ากับ60 กรัมของมันเนี่ยได้แค่ 25 แคลอรี่เท่านั้นนะจ๊ะถือว่าน้อยมากๆกีวีนี่อุดมไปด้วยวิตามินอย่าง A C E K B B1 B2 B3 B6 B9 แคลเซียมเหล็กแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโซเดียมสังกะสีแมกนีเซียมเป็นต้นนะจ๊ะ อ๋อแมงกานีสไม่ใช่แมกนีเซียมครับโดยจัดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงมากเพราะรับประทานกีวีเพียง1ลูกจะทำให้ร่างกายรับวิตามินซีมากถึงร้อยละ 155ของปริมาณร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน และนอกจากนี้จะประกอบไปด้วยโอเมก้า 3 อีกด้วยซึ่งกรดไขมันที่จะเป็นอย่างมากสำหรับร่างกายเพราะร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นะจ๊ะวิธีการกินกีวีกินยังไง หลายคนอาจจะไม่รู้นะยังไม่ใช่กินทั้งเปลือกนะเว้ยเพียงแค่นำมาตัดครึ่งแล้วก็ใช้ช้อนตักจบแล้วครับผมแค่นั้นเอง นะมันไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นเลยนะครับผมหักครึ่งช้อนตัก แล้วคุณก็เอาเข้าปากคุณได้เลยนะจ๊ะ เข้าเปลือกได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็งำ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 กันได้เลยจ้ะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของคุณอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งถ้าอยากทำให้มันสวยงามก็คือก็เอาง่ายๆขึ้นเอาน้ำกีวีตัดหัวตัดท้ายออกแล้วใช้ช้อนคว้าเนื้อเป็นวงกลมก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อได้เนื้อมาสไลด์เป็นแผ่นๆเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นวิธีการกินที่ดูไฮโซโกแก่เหมือนกันนะครับ สรรพคุณของกีวีนั้นเนี่ยช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต กีวีเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับยากนะครับกีวีช่วยให้หลับง่ายขึ้นนะจ๊ะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะครับผมโพแทสเซียมจากกีวีเนี่ยช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นะครับช่วยป้องกันลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจได้หัวใจวายได้นะครับโฟเลตของกีวีช่วยในการแบ่งตัวของเซลล์ใหม่จำเป็นอย่างมากนะครับสำหรับมารดาที่ตั้งครรภ์นะครับผม ช่วยโอกาสในการเลี่ยงที่ทำให้ทารกเนี่ยมีสมองพิการได้นะครับผมซิงค์จากกีวีช่วยเป็นแร่ธาตุในการสร้างฮอร์โมนเพศชายนะจ๊ะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงช่วยป้องกันฟันผุกีวีช่วยลดอนุมูลอิสระเหล่านี้ได้นะครับผม ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเส้นใยประสาทช่วยซ่อมแซมเซลล์ DNA ที่ถูกทำลายจากกระบวนการเผาผลาญอาหารในร่างกายของเราได้นะครับผมควรรับประทานกีวีพร้อมหรือหลังอาหารหากอาหารมื้อนั้นเป็นมีไขมันนะจ๊ะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงกีวีสีทองสามารถทำให้ร่างกายต่อสู้โรคไข้หวัดใหญ่ได้อย่างดีนะจ๊ะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้ไฟเบอร์ช่วยลดการย่อยอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยป้องกันโรคท้องผูกช่วยให้ขับถ่ายอย่างสะดวกนะครับช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสช่วยบรรเทาอาการอักเสบต่างๆในร่างกายได้โอ้โหนี่มันประโยชน์มากมายมหาศาลนี้เชียวนี่มันผลไม้พิเศษชัด ประโยชน์ของกีวีนะครับที่กล่าวมานั้นเนี่ยสามารถบอกได้เพิ่มเติมก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับช่วยชะลอวัยและการเกิดริ้วรอยแห่งวัยนะครับ มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้าง คอลลาเจนนะจ๊ะซีสูงเปรตอะไร แก้ปัญหาผิวความหมองคล้ำนะครับเป็นผลไม้ที่เหมาะกับผู้ที่ควบคุมน้ำหนักนะจ๊ะเป็นผลไม้ที่มีโอเมก้า3นะจ๊ะ O3 นะจ๊ะมี O3 ด้วยนะจ๊ะ ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ร่างกายสารโพลีฟีนอลในผลกีวีนั้นมีคุณสมบัติต่อต้านการเกิดโรคมะเร็งนะครับมีโพลีฟีนอลด้วยนะโพลี ฟีนอล ใช้แต่งหน้าเค้กได้ด้วยจ้ะอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะกีวีทำได้หลายอย่างนะผลไม้กระป๋องกีวีกวนกีวีตากแห้งนะผลไม้ไวน์ผลไม้แช่แข็งได้หมดทุกอย่างนะจ๊ะ คุณค่าทางโภชนาการของกีวีเนี่ยมีมากมายมหาศาลนะจ๊ะอย่าไปพูดถึงมันเลยเยอะเกินไปนะจ๊ะ คุณค่าของกีวีสีทองนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยๆเลยแล้วก็ถ้าเราเบื่อการทำกีวีกินสดๆนะจะทำเป็นกีวีปั่นก็ได้นะไม่มีอะไรยากเย็นอะไรนะรสเปรี้ยวของกีวีเป็นสิ่งที่ใครๆหลายคนชอบนะครับผมแต่ถ้ามันเปรี้ยวเกินไปก็คงจะไม่อร่อยเราจึงนำผสมกับน้ำเขียวเข้มข้นและน้ำองุ่นเพื่อให้รสชาติเปรี้ยวอมหวานเล็กน้อยแล้วรสชาติกลมกล่อมขึ้นนะครับผม กีวีปั่นทำวิธีอย่างแรกคือวัตถุดิบคือกีวีใช้ปั่น2ผลนะจ๊ะกีวีสไลด์สำหรับตกแต่งหน้าอันนึง น้ำองุ่นครึ่งถ้วยตวงนะครับ1ถ้วยตวงครึ่ง นะครับผม น้ำเขียวเข้มข้น3ช้อนโต๊ะนะจ๊ะน้ำแข็งแน่นอนว่านำกีวี2ผลเอามาปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วเอาเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นๆนำกีวีปอกเปลือกน้ำมันน้ำองุ่นน้ำเขียวมาใส่ลงไปในโถปั่นปั่นละเอียดแล้วก็จะกลายเป็นน้ำกีวีใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นได้เลยจ้ะจากนั้นก็นำมารินใส่แก้วพร้อมรับประทานตกแต่งหน้าเล็กน้อยเสร็จแล้วนำกีวีปั่นฝีมือคุณก็จะได้แล้วนะจ๊ะ และแน่นอนว่าโทษของกีวีก็มีนะจะไม่ใช่มีข้อดีข้อดีอย่างเดียวนะสาเหตุของการแพ้คือถ้าเกิดการแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากแต่หรือแทบไม่มีแต่สำหรับผู้ที่แพ้กีวีสีเขียวคุณอาจจะได้มีปัญหา หรืออาจจะไม่มีปัญหากับกีวีสีทองก็ได้นะแต่ควรสอบถามแพทย์ก่อนรับประทานนะจ๊ะ ถ้าอาการแพ้ก็อาจจะมีคันยุบยิบยุบยิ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 บนะจ๊ะ ก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะและจบการ present กีวีเพียงเท่านี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ รักทุกคนนะครับผมป้อมนะครับสวัสดีครับผม